เดี๋ยวไปขึ้นทางด่วนแล้วลงอะไรคะ
ลงทางด่วน
อ๋อ ลงทางด่วน
ระวังรถนะคะ
นี่ขับรถไปไหนคะ
มารับไปโอมานค่ะ
ขับรถไปโอมาน แล้วไปทำอะไรคะ เดี๋ยวไปขึ้นทางด่วนแล้วลงอะไรคะ
ลงทางด่วน
อ๋อ ลงทางด่วน
ระวังรถนะคะ
นี่ขับรถไปไหนคะ
มารับไปโอมานค่ะ
ขับรถไปโอมาน แล้วไปทำอะไรคะ เดี๋ยวไปขึ้นทางด่วนแล้วลงอะไรคะ
ลงทางด่วน
อ๋อ ลงทางด่วน
ระวังรถนะคะ
นี่ขับรถไปไหนคะ
มารับไปโอมานค่ะ
ขับรถไปโอมาน แล้วไปทำอะไรคะ เดี๋ยวไปขึ้นทางด่วนแล้วลงอะไรคะ
ลงทางด่วน
อ๋อ ลงทางด่วน
ระวังรถนะคะ
นี่ขับรถไปไหนคะ
มารับไปโอมานค่ะ
ขับรถไปโอมาน แล้วไปทำอะไรคะ เดี๋ยวไปขึ้นทางด่วนแล้วลงอะไรคะ
ลงทางด่วน
อ๋อ ลงทางด่วน
ระวังรถนะคะ
นี่ขับรถไปไหนคะ
มารับไปโอมานค่ะ
ขับรถไปโอมาน แล้วไปทำอะไรคะ เดี๋ยวไปขึ้นทางด่วนแล้วลงอะไรคะ
ลงทางด่วน
อ๋อ ลงทางด่วน
ระวังรถนะคะ
นี่ขับรถไปไหนคะ
มารับไปโอมานค่ะ
ขับรถไปโอมาน แล้วไปทำอะไรคะ เดี๋ยวไปขึ้นทางด่วนแล้วลงอะไรคะ
ลงทางด่วน
อ๋อ ลงทางด่วน
ระวังรถนะคะ
นี่ขับรถไปไหนคะ
มารับไปโอมานค่ะ
ขับรถไปโอมาน แล้วไปทำอะไรคะ เดี๋ยวไปขึ้นทางด่วนแล้วลงอะไรคะ
ลงทางด่วน
อ๋อ ลงทางด่วน
ระวังรถนะคะ
นี่ขับรถไปไหนคะ
มารับไปโอมานค่ะ
ขับรถไปโอมาน แล้วไปทำอะไรคะ เดี๋ยวไปขึ้นทางด่วนแล้วลงอะไรคะ
ลงทางด่วน
อ๋อ ลงทางด่วน
ระวังรถนะคะ
นี่ขับรถไปไหนคะ
มารับไปโอมานค่ะ
ขับรถไปโอมาน แล้วไปทำอะไรคะ เดี๋ยวไปขึ้นทางด่วนแล้วลงอะไรคะ
ลงทางด่วน
อ๋อ ลงทางด่วน
ระวังรถนะคะ
นี่ขับรถไปไหนคะ
มารับไปโอมานค่ะ
ขับรถไปโอมาน แล้วไปทำอะไรคะ